สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนะครับข่อยบอกเจ้าแล้วข่าวด่วน FC ครับ EP นี้พี่ครับ ทนายรัชพลนะครับ ประกาศลั่นเลยว่าไม่ขอทำคดีให้กับลุงกับป้า นะครับ เนื่องจากสาเหตุที่ ท่านทนายประกาศก็คือ มันก็คืออย่างนี้ FC มันจะมีพวกติ่งๆพวก FC ติ่งๆของฝั่งนู้นน่ะ เข้าไปคอมเมนต์ไม่อยากให้ทนาย ทำให้ กลัวทนายทำให้แล้ว พอพระเอกชนะกลัวลุงชนะอะไรหรือเปล่า นี่คือความคิดของผมนะความคิดส่วนตัวนะสิครับ ซึ่งมันก็จะมี FC แบบพวกติ่งๆของฝั่งนู้นนะครับ นะที่เข้ามาคอมเมนต์เข้ามาแบบปั่น พวกนี้มันเป็นพวกอวตารครับ มันเป็นพวกอวตารที่ สร้างขึ้นมาโดยที่คนที่ไม่ชอบลุงชอบป้า นะครับ นะซึ่งเราไม่อยากพูดเป็นใครหรอกเพราะเราก็ไม่มีหลักฐานว่าเป็นใครแต่เราเชื่อว่าน่าจะเป็นฝั่งนู้น นะครับ เลยทำให้ทนายรัชพลเนี่ยครับออกมาประกาศ ลั่นเลยว่าไม่ขอทำคดีให้กับลุงกับป้านะครับ ซึ่งมันก็ชัดเจน ดีครับ ทนายประกาศนี้ชัดเจน แต่ทนายของเราเนี่ยไอ้ FC ของเราเนี่ยหวังดี FC ของเราเนี่ยหวังดีหวังดีไงคือหวังดีอยากให้ ทนายรัชพลเนี่ย มาทำฎีกาให้ นะครับ แต่ด้วยความที่มันมีกระแสดราม่ามันก็จะมีการต่อต้านถึง เรื่องราวต่างๆที่มันเกิดขึ้นน่ะทนายก็เลยออกมาพูดว่าอ่ะเดี๋ยวเราไปฟังบางช่วงตอนของทนายสิครับ
ว่ายังไม่ได้ประกาศตัวและผมก็คือ ในคดีของน้องชมพู่เนี่ยนะครับช่วงนี้ป้าแตนเห็นบอกว่ามีทนายแล้วแต่ว่ายังไม่ได้ประกาศตัวและผมก็เคยประกาศไปแล้วว่า ป้าแตนเนี่ยไม่ได้ติดต่อผมมานะครับ คือที่ทำคลิปเนี่ยต้องบอกก่อนนะไม่ได้มีเจตนาจะทำให้ใครเสียหายนะครับไม่ได้มีเจตนาว่าจะไป รบกวนลุงพลป้าแตนหรืออะไรสักอย่างหนึ่งนะครับไม่ได้มีเจตนาร้ายอะนะฮะแต่ว่าผมอยากจะบอกว่าผมเนี่ยไม่รับทำคดีน้องชมพู่นะครับเพราะว่าหนึ่ง ลุงพลป้าแตนเนี่ยเขาไม่จ้างผมอยู่แล้วนะครับดูมองตาก็รู้ใจกันอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยประกาศไปเลยนะครับประเด็นที่สองเนี่ยมันมีหลายคนนะครับคือคนหวังดีก็มีนะครับบอกทนายรัชพลไปช่วยลุงพลหน่อยทนายรัชพลทำแล้วชนะแน่เลย
นี่คือคนหวังดีคือคนของพวกเราที่หวังดีที่อยากให้ทนายรัชพลเข้าไปช่วย ผมก็เห็นด้วยนะผมก็อยากให้ทนายรัชพลเข้าไปช่วยนะอันนี้ความรู้สึกเลย แต่นี่คือความหวังดีของพวกเราแต่มันก็จะมีฝั่งที่ไม่หวังดีก็คือเราก็น่าจะรู้ว่าเป็นใคร
นู่นนี่นั่นต้องบอกนะครับว่าใครทำเนี่ยมันก็ไม่แน่ไม่นอนทางนั้นแหละนะครับมันอยู่ที่ศาลจะตัดสินนะครับ ทนายมีส่วนจริงนะครับแต่ว่า ก็ไม่ได้ว่าจะชนะซะทุกคนทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นในส่วนเนี้ย ต่อให้ผมไปทำเนี่ยก็ไม่ได้แปลว่าจะชนะนะครับประเด็นที่3มันมีกลุ่มคนที่ชอบมาล้อเลียนว่าทนายรัชพลเข้าไปหาตั้งแต่แรกอยากจะทำคดีมากใช่ไหมล่ะทนายรัช
เนี่ยมันก็จะมีคนกลุ่มนี้คนกลุ่มนี้ก็คือพวกคอมเมนต์ฝั่งนู้น
พลเข้าไปตั้งแต่แรกไว้แต่เขาไม่จ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับคือไอ้จ้างไม่จ้างเนี่ยมันก็ไม่ได้มีคนมาจ้างผมทั้งประเทศหรอกนะครับทนายมีให้เลือกต้องเยอะแยะนะครับเพราะฉะนั้น ผมก็เลยประกาศซะเลยนะครับจะได้จบปัญหาพวกนี้นะครับว่า ผมไม่รับทำนะครับส่วนลุงพลป้าแตนเนี่ยนะครับเดี๋ยวจะมาหาว่ากูยังไม่ได้จ้างมึงสักหน่อยมึงมาประกาศทำไมอะไรเงี้ยฉันก็ไม่ได้จ้างเธอหรอกอย่าอะไรเงี้ยนะครับคือต้องบอกนะผมไม่ได้มีเจตนาที่จะอะไรนะครับแต่ว่าผมรำคาญพวกที่มาล้อเลียนมาเสียดสีนะครับแล้วก็คนที่บอกให้ผมไปช่วยลุงพลป้าแตนเนี่ยลุงพลป้าแตนเขาไม่ได้ให้ผมไปนะครับผมก็ไม่สามารถไปได้คือการที่ทนายจะทำคดีให้เนี่ยนะครับทนายสมัครทนายต้องยอมรับคดีนะครับแล้วก็ลูกความก็ต้องยอมให้ทนายทำมันถึงจะทำได้มันต้องแมทกันนะครับแต่ว่าถ้าลูกความไม่ทำทนายไม่ทำมันก็ไม่สามารถที่จะเข้าไปช่วยอะไรได้นะครับ ก็ยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะว่าที่ผมมาประกาศตรงนี้นะครับไม่ได้มีเจตนาร้ายไม่ได้มีเจตนาจะทำให้ใครเสียหายนะครับแต่ว่าผมรำคาญพวกที่หนึ่งมาล้อเลียนนะครับสองคนที่ เป็น FC นะครับลุงพลป้าแตนหรือ FC ผมเนี่ยอยากให้ผมไปช่วยเนี่ยนะครับอันนี้ต้องคุยดีๆนะครับว่า ผมไม่สามารถเข้าไปได้นะครับเพราะว่า ลุงพลป้าแตนเขาไม่ได้ให้ผมทำนะครับเมื่อลุงพลป้าแตนเนี่ยมองหน้าก็รู้อยู่แล้วว่าเขาไม่ให้ผมทำหรอกนะครับผมก็ประกาศตัวไปเลยดีกว่านะฮะว่าผมไม่ได้รับทำนะครับจะได้ทราบทั่วกันนะฮะแล้วก็จะได้ยุติปัญหามันจะได้ไม่ต้องมาล้อเลียนมาเสียดสีอีกนะครับส่วนFC ลุงพลป้าแตนหรือว่า FC ผมก็ตามนะครับป้าแตนเขาก็เดี๋ยวเขาได้ทนายแล้วนะครับตามที่เขาพอใจตามที่เขาเชื่อมั่นนะครับก็เป็นกำลังใจให้ในการต่อสู้คดีแล้วกันนะครับถ้าคิดว่าไม่ผิดจะสู้คดีก็ผมก็เป็นกำลังใจให้แล้วกันครับ
นี่ใครสิใครไหมครับ จริงๆเลยนะเอาจากใจผมเลยนะ ทนายรัชพลนี่สุดยอดสุดแล้ว จริงๆนะผมก็คิดนะ เฮ้ยถ้าทนายรัชพลมาก็ดีนะ อันนี้ผมคิดนะ จริงใครจะมองไงก็แล้วแต่นะผมไม่สนใจในช่วงนั้น แต่ผมพูดไม่ได้ในช่วงนั้นพูดไม่ได้ สิ แต่วันนี้มันก็เป็นดราม่าครับทนายรัชพลท่านก็มีสปิริตท่านก็ออกมาประกาศชัดเจนว่าผมไม่ขอทำคดี นี้ นะครับชัดเจน เพราะมันก็มีดราม่าเพราะเข้าใจว่าการที่เข้ามาอยู่คดีนี้มันจะมี FC สองฝั่ง FC ที่เห็นด้วยกับไม่เห็นด้วย นี่แหละคือสาเหตุที่ป้าไม่เปิดตัวทนายคนใหม่ ถามว่าผมรู้ไหมผมรู้ พอรู้ นะครับ ทราบไหมพอรู้พอทราบแต่ นี่นะครับคือสิ่งที่ ป้าก็ถึงไม่เปิดตัวทนายคนใหม่ มันจะทำความหนักใจ ไปหาทนายคนใหม่เมื่อฝั่งตรงข้ามรู้ ฝั่งตรงข้ามรู้ปุ๊บมันก็จะโจมตีลืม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 เลย นะครับ ลืมลืมลืมเลย ครับทุกคน เอาเป็นว่าผมพอที่จะเดาออกกันว่าทนายคนใหม่เป็นใคร นะครับแต่ ก็ไม่ชัดหรอกครับก็อยู่ที่ป้าแกนะครับนะแกก็เก็บความลับไว้ดีแล้วครับไม่ต้องไปบอกใครครับทนายคนใหม่ นะทำงานเลยครับลุยเลย นะแต่ส่วนตัวเองเนี่ยผมชอบท่านทนายรัชพลนะ ท่านเป็นทนายที่โอเคอยู่นะผมก็เคยคุยสายท่านส่วนตัว ตอนนั้นที่ให้ทนายทำคดีให้อยู่ช่วงหนึ่ง นะครับก็โอเคครับวันนี้ก็เป็นจุดยืนชัดเจนของทนายรัชพล นะครับ นะท่านก็เป็นคนตรงๆเป็นคนที่ ไม่มีเหลี่ยมเป็นทนายที่ไม่มีเหลี่ยม เป็นทนายที่ นิสัยดีคนหนึ่งครับที่ผมเคยสัมผัสนะ เป็นทนายที่นิสัยดีคนหนึ่งนะครับวันนี้ก็โอเคครับท่านก็ประกาศแล้วว่าท่านไม่ขอทำคดีให้ก็ FC ทุกคนก็คงจะเข้าใจเนาะนะครับคงจะผิดหวังกันไปพอๆกัน ผมกับพง นะทุกคนคงจะผิดหวังนะครับทุกคนคงจะผิดหวัง อ่ะโอเคครับนะคลิปนี้ก็คงประมาณนี้ทุกท่านครับนะก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ ฝากกด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ด้วยครับทีนะ ไม่จบไม่สิ้น